ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เลือดได้สาดกระจายอยู่ในอากาศ ในขณะที่หยานเทียนเจิ้นถูกแทงทะลุร่างด้วยหมัดของหลินเทียน พร้อมกับสีหน้าที่ดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก ในขณะที่เจ้ามองออกไปทางหลินเทียนด้วยความโกรธ เจ้า ซึ่งการแสดงออกทางสีหน้าของหลินเทียนยังคงไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ในขณะที่หมัดของเขายังคงเจาะทะลวงร่างของอีกฝ่าย ก่อนที่หยานเทียนเจิ้นจะตัวสั่นอย่างรุนแรง พร้อมกับพลังฉีของหลินเทียนที่ถูกปลดปล่อยออกไป พร้อมกับร่างของหยานเทียนเจิ้นที่ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ องค์ชาย ทันใดนั้นปรากฏเสียงโห่ร้องของผู้บ่มเพาะ หลังจากที่เห็นฉากดังกล่าว ซึ่งทำให้พวกเขาทั้งหมดถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกตกตะลึง องค์ชายของพวกเขาคือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกคนภายนอกจัดการได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ และทันใดนั้นเอง ปรากฏเสียงพุ่งผ่านอากาศพลันดังขึ้น พร้อมกับชายผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งที่พุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าตรงเข้าหาหลินเทียน เพื่อหมายจะสังหารเขา พร้อมกันนั้นหยานเทียนเจิ้นยังได้ก่อกายหยาบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่เย็นชา หลินเทียนได้ก้าวเดินเข้าหาหยานเทียนเจิ้นด้วยความเร็วที่ไม่เร็วมากนัก แต่ในสายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกเย็นเยือกที่ไม่รู้จบ และรอบตัวของเขาในตอนนี้เต็มด้วยแรงกดดันของระดับเทพแท้จริง ซึ่งมันทำให้ผู้บ่มเพาะทั้งหลายภายในเมืองแห่งนี้ได้แต่รีบวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด เพราะแรงกดดันของระดับเทพแท้จริงนั้น มันทรงพลังอย่างมาก เพราะคนที่ไม่สามารถทนรับแรงกดดันนี้ได้ อย่างเบาสุดก็แค่สลบหมดสติไป แต่สำหรับผู้อ่อนแอแล้ว แรงกดดันเพียงแค่นี้สามารถทำให้อีกฝ่ายถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิงได้เลย ซึ่งภาพเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้หลินเทียนต้องรู้สึกตกตะลึง เพราะผู้บ่มเพาะที่กำลังพุ่งเข้ามานี้ไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย อีกฝ่ายเป็นถึงตัวตนระดับกึ่งเทพแท้จริง แต่กลับสลบหมดสติไปภายใต้แรงกดดันของเขา ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้หยานเทียนเจิ้นที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันนี้ ร่างกายสั่นไหวราวกับถูกไฟช็อต เพียงชั่วครู่สีหน้าของอีกฝ่ายก็ดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก เพราะในตอนนี้ดูเหมือนอีกฝ่ายจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของหลินเทียนแล้ว พร้อมกันนั้นเสียงแหวกอากาศพลันดังขึ้น ในขณะที่หลินเทียนมาปรากฏตัวตรงหน้าของอีกฝ่าย โดยที่เขาไม่ได้ใช้วิธีการพิเศษแต่อย่างใด เพียงชกหมัดออกไปเบาๆเหมือนกับก่อนหน้านี้ ฟุบ เลือดได้สาดกระเซ็น พร้อมกับหยานเทียนเจิ้นที่ไม่สามารถต่อต้านได้เลยแม้แต่น้อย เขาได้มองออกไปทางหยานเทียนเจิ้น พร้อมกับผนึกที่ปรากฏขึ้นในมือซ้าย ก่อนที่เขาจะส่งมันเข้าไปในทะเลความรู้ของหยานเทียนเจิ้น และทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชของหยานเทียนเจิ้นพลันดังขึ้น พร้อมกับร่างกายที่สั่นไหวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ราวกับอีกฝ่ายกำลังทุกข์ทรมานอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่เจ้าทำอะไรลงไป หยานเทียนเจิ้นได้แต่ส่งเสียงครวญครางออกมาอย่างอนาถผนึกสีวิถีได้ส่องประกายแสงสีเงินออกมา พร้อมกับครอบปกคลุมร่างของหยานเทียนเจิ้นเอาไว้ เพียงชั่วครู่เสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชของหยานเทียนเจิ้นก็ดังมากยิ่งขึ้น พร้อมกับพลังเทวะในร่างกายที่ถูกผนึกเอาไว้โดยตรง ผนึกก่อนหน้านี้ได้ถูกสร้างขึ้นโดยหลินเทียน และเมื่อมันเข้าสู่ทะเลความรู้ของหยานเทียนเจิ้น มันก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดราวกับมีแมลงนับไม่ถ้วนที่กำลังกลืนกินวิญญาณของเขา ซึ่งมันจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าอีกฝ่ายจะตกตาย ความเจ็บปวดในช่วงเวลานี้มันรุนแรงเป็นอย่างมาก และน้อยคนนักที่จะสามารถทนได้ หยานเทียนเจิ้นได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเวลานี้ดูเหมือนว่าจะมีคนได้ยินเสียงกรีดร้องของหยานเทียนเจิ้นอย่างแท้จริง และสัมผัสได้ถึงความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ ก่อนที่ร่างทั้ง สิบสามร่างจะพุ่งตรงออกมาจากสวนลึกของเมืองแห่งนี้ พร้อมกับกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวของระดับเทพ ซึ่งผู้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเขาสวมชุดคลุมสีดำ พร้อมกับฐานการบ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งราชาเทพ และเมื่อจ้องมองออกไปทางคนทั้ง สิบสาม แล้ว หยานเทียนเจิ้นที่ถูกผนึกเอาไว้ในผนึกสีวิถี ก็ได้ส่งเสียงออกมาอย่างยากลำบาก ผู้อาวุโส ท่านบรรพบุรุษ เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า ดวงตาทั้ง สิบสาม คู่ ต่างก็จับจ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับหยานเทียนเจิ้นที่มีสีหน้าน่าเกลียดเป็นอย่างมาก พร้อมกับสายตาของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความเย็นชา สังหารมันซะ น้ำเสียงอันเย็นชาพนังขึ้น พร้อมกับคนทั้ง สิบสาม ที่เคลื่อนไหวออกไปอย่างพร้อมเพรียง และพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียน สำหรับพวกเขาแล้ว หยานเทียนเจิ้นสำคัญกว่าอะไรทั้งสิ้น และด้วยความสามารถและความพิเศษของอีกฝ่าย มันเป็นความหวังของพวกเขาในอนาคต ซึ่งไม่ว่าใครก็ไม่สามารถแตะต้องได้ ทันใดนั้นพลันปรากฏเสียงระเบิดดังขึ้น ในขณะที่พลังเทวะอันแข็งแกร่งนับ สิบสาม สายได้ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งพวกมันล้วนแต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายทำลายล้าง ข้ารู้สึกดีจริงๆ ที่เจ้ามาที่นี่ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็มีเพียงความตายที่รอเจ้าอยู่ และเจดีย์นั่นสุดท้ายก็เป็นของข้าเท่านั้น หยานเทียนเจิ้นได้ระงับเสียงกรีดร้อง พร้อมกับกล่าวขึ้นขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ชายทั้ง สิบสาม คนนี้เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดภายในดินแดนแห่งนี้ และได้การปรากฏตัวขึ้นของอีกฝ่าย จึงทำให้หยานเทียนเจิ้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเองเลยแม้แต่น้อย และมั่นใจได้ว่าหลินเทียนจะต้องตกตายในที่แห่งนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะมีทักษะที่แข็งแกร่งขนาดไหนก็ตาม เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสามารถหยุดยั้งมหาอำนาจของระดับเทพทั้ง สิบสาม คน ซึ่งไม่ต้องกล่าวถึงหนึ่งในนั้นเป็นถึงตัวตนระดับกึ่งราชาเทพ บุ่ม ชายทั้ง สิบสาม คนพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียน พร้อมกับคลื่นพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งอยู่ห่างจากหลินเทียนไม่ไกลแล้วในตอนนี้ แต่หลินเทียนที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันกลับไม่มีสีหน้าเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เขาไม่ได้ละสายตาไปจากร่างของหยานเทียนเจิ้นเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเขาได้พึมพำอะไรบางอย่าง หลังจากที่เขาพูดจบ คุยหยกก็ได้พุ่งออกมาจากร่างของเขาราวกับเป็นหอกสังหารที่พุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้ากว่าหลายพันจัง ฟุบฟุบฟุบ หมอกโลหิตทั้งสิบสามสายได้ระเบิดออกในพริบตา ในขณะที่บรรพบุรุษของดินแดนแห่งนี้ได้ถูกจัดการภายใต้การโจมตีเดียว โดยไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้อง ทันใดนั้นท่าทีของทุกคนในที่แห่งนี้ต่างก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก พระผู้อาวุโส บรรพบุรุษ เป็นไปได้ยังไง กลุ่มผู้แข็งแกร่งของดินแดนแห่งนี้ได้แต่รู้สึกตกตะลึงค้าง เพราะตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนของพวกเขา ซึ่งอยู่ในระดับกึ่งราชาเทพ แต่ตอนนี้ตัวตนเหล่านั้นทั้งหมดกลับถูกลบหายไปในทันที นั่นจึงทำให้หยานเทียนเจิ้นได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างแท้จริง เมื่อจ้องมองออกไปทางหลินเทียนโดยความรู้สึกตกตะลึงและหวาดกลัว จะจะเจ้า ภาพตรงหน้าของเขาช่างแตกต่างไปจากสิ่งที่เขาคาดคิดเอาไว้อย่างสิ้นเชิง เขาคิดว่าบรรพบุรุษและเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายจะสามารถสังหารหลินเทียนได้ แต่อย่างไรก็ตาม ในตอนจบมันกลับไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ บรรพบุรุษที่อยู่ในระดับกึ่งราชาเทพของเขากลับถูกลบหายไปในทันที พร้อมกันนั้นปรากฏเสียงพุ่งผ่านอากาศเล็กน้อย พลันดังขึ้น พร้อมกับคุยหยกที่บินกลับมาจากระยะไกล ก่อนจะจมหายกลับเข้าไปในร่างของหลินเทียนอีกครั้งในพริบตา เมื่อจ้องมองออกไปยังหยานเทียนเจิ้น ท่าทีของหลินเทียนก็ยังคงเย็นเยือกเป็นอย่างมาก สิบกว่าปีที่ผ่านมา เจ้าคิดจะปล้นชิงอาวุธของข้า และยังใช้ชีวิตผู้บริสุทธิ์มากมาย เพื่อจะให้ตนบรรลุเป้าหมายนั้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนไม่ว่ายังไงก็ต้องสังหารหยานเทียนเจิ้นให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และก่อนที่เขาจะมายังเมืองแห่งนี้ เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีตัวตนระดับกึ่งราชาเทพอยู่ ดังนั้นด้วยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของเขา จึงไม่สามารถจัดการกับคนเหล่านี้ได้ แม้เขาจะเป็นผู้ถือครองกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุดก็ตาม นั่นจึงทำให้เขาที่ก่อนจะมายังดินแดนแห่งนี้ ได้ขอยืมคุยหยกจากหวูยี่ ซึ่งระดับปัจจุบันของคุยหยกนี้ก็เป็นอาวุธระดับกึ่งจักรพรรดิเทพ ซึ่งต่อให้เป็นหวูยี่ก็ยังไม่สามารถดึงพลังที่แท้จริงของมันออกมาได้ แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังสามารถใช้สังหารตัวตนระดับเทพสวรรค์ได้นับโหล ซึ่งต่อให้เป็นกึ่งราชาเทพก็ไม่ใช่เรื่องยากนัก แม้จะเป็นระดับมหาเทพก็ตาม หลินเทียนได้มองออกไปยังหยานเทียนเจิ้น ซึ่งเขาจะลงมือสังหารอีกฝ่ายด้วยตนเอง ถ้าคนที่สอดมือเข้ามายุ่ง เขาไม่สามารถต่อกรได้ เขาก็จะใช้คุยหยกนี้จัดการ นี่คือสิ่งที่เขาคิดก่อนจะมายังที่แห่งนี้ เขาจ้องมองออกไปทางหยานเทียนเจิ้น พร้อมกับสายตาอันเย็นเยือก ในขณะที่ผนึกสีวิถีได้เข้าผนึกพลังเทวะของอีกฝ่ายเอาไว้ พร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดที่ถูกกลืนกินจิตวิญญาณไปทีละน้อย โดยที่ไม่สามารถขัดขืนได้ นั่นจึงทำให้หยานเทียนเจิ้นได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชพร้อมกับอาการตัวสั่นที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ปล่อย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าให้สัญญาว่าจะทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการ แม้แต่ดินแดนแห่งนี้ข้าก็สามารถมอบให้เจ้าได้ ปล่อย ปล่อยข้าไปเถอะ และข้าจะให้เจ้าได้ปกครองดินแดนแห่งนี้